ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูการต่อท่อ ระบายน้ำกับท่อ ส้วมนะครับ ต่อยังไงนะครับ ท่อส้วมลักษณะของการต่อท่อส้วมเนี่ยจะลงถังบำบัดนะครับ อันนี้คือ ต่อมาจากตัวบ้านนะครับ ตัวอาคาร ที่เราเห็นอยู่ด้านในนี่คือห้องน้ำ นะครับท่อห้องน้ำตรงนี้ นะครับ อันนี้ท่อที่ต่อมาจากชักโครกนะครับ ต่อมาจากชักโครกบ้านชั้นเดียวเนี่ยปกติ นะครับ มันจะมีปัญหาคือเวลาใช้ไปสักพักเนี่ย กดน้ำไม่ลง น้ำลงคือลงช้ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ เกิดจากสาเหตุคือหนึ่ง ไม่มีท่อระบายอากาศนะครับ ท่อระบายอากาศเนี่ยคือ ตัวนี้เราจะใส่ท่อระบายอากาศยังไงนะครับอันนี้ผมใส่ไว้ตรงนี้ ท่อระบายอากาศ4นิ้วเนี่ย มันจะใส่ท่อเป็นข้อต่อตรง แล้วก็เป็นลักษณะของสามทางตัวนี้ นะครับ สามทางตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวต่อรถนะครับต่อท่อรถลงมาเหลือ1นิ้วแล้วก็จะเอามาปักเสานี้ไว้ เป็นท่อระบายอากาศของสุขภัณฑ์นะครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อ4นิ้วนะครับ คู่กันคือท่อ ห้องอาบน้ำนะครับผมใส่เป็น3นิ้ว ไล่มา เป็นถังบำบัด1,000 ลิตรนะครับ ถังบำบัด1,000 ลิตรเวลาลงก็ ลงได้ระดับปุ๊บเปิดน้ำใส่นะครับกันถังลอยนะครับ เวลาฝนตก นะครับ วางถังได้ตำแหน่งเท footing เรียบร้อย ด้านล่างนะครับใช้เหล็กตะแกรง9 มิลก็ได้นะครับ เทด้านล่างนะครับถ้าดินอ่อนก็ต้องลงเข็มนะครับลงเข็มถ้าเป็นกรุงเทพโซนกรุงเทพเลยก็ต้องลงเข็ม อันนี้ไม่ต้องลงเข็มนะครับ เป็นท่อถังบำบัดปุ๊บหนึ่งใบ นะครับ ถัดไปเป็นท่อระบายน้ำจากถังบำบัดอีกหนึ่งใบนะครับ หนึ่งหลุมก็ประมาณ4ท่อนนะครับ ลงไป4ท่อนถึง5ท่อน อันนั้นก็เป็นท่อ ต่อพ่วง อีก หนึ่งชุดนะครับ3-4ท่อนนะครับ ถัดไป1ชุดเบ็ดเสร็จตัวนี้ประมาณ14ท่อน4 3 12ท่อนนะครับ13หลุม12ท่อนหลุมละ4ท่อนนะครับ4ท่อนก็เมตร20นะครับนี่คือระบายน้ำจากถังบำบัดนะครับ ในกรณี ที่ไม่มีท่อระบายน้ำสาธารณะนะครับ ให้มัน อะไรซึมออกด้านข้างไปนะครับ ท่อ ระบายน้ำห้องน้ำนะครับ ไม่ต้องลงถังแซกแซกนะครับถังแซกถังแซกแซก นะครับไม่ต้องลงถังนี้นะครับต่อเดี๋ยวเข้า45 องศา ลงมาถังนู้นเลยนะครับถังนี้ก็ระบาย2ท่อน นะครับนี่คือการลักษณะการลงถังบำบัดนะครับ มันต้องมี ทริคมันก็คือมันต้องมี ท่อระบายอากาศนะครับ ท่อระบายอากาศคือตัวนี้หนึ่งท่อน เวลาเรากดชักโครกมันจะได้ไหลง่ายๆนะครับ ไหลง่ายคือท่อระบายแรงอัดอากาศข้างในก็จะไม่มีนะครับ มันก็จะไหลลงปลูดเลยนะครับ แล้วถัง Z นะครับ ก็จะมีท่อระบายอากาศอีกตัวนึงนะครับ เป็น 1 นิ้ว ปกติเมื่อก่อนที่ผมก็มองว่า 1 นิ้วมันก็ระบายทันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันระบายไม่ทัน มันอากาศนะครับ มันอัดอยู่ด้านใน มันอัดอยู่ด้านในท่อนะครับ ต้องเจาะท่อระบายอากาศตัวนี้ช่วยนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาของการกดชักโครกไม่ลงนะครับ ต้องใส่ท่อระบายอากาศนะครับ ก็ช่วยแก้ปัญหาของการกดชักโครกได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ความยาวของท่อประมาณช่องรั้วนี่ 3 ช่องนะครับ ช่องละ2เมตร50ก็ 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร ประมาณ 9 เมตรนะครับ รวมหักนู้นก็ 10 เมตร 11 เมตรนะครับ เป็นท่อใส่ถังบำบัดนะครับ 10 เมตร นี้รั้วกันดินก็เสร็จแล้วก็วางท่อแล้วค่อยถมดินนะครับ เอาทรายลงแล้วก็ถมดินไปนะครับ นี่คืองานรั้วนะครับ งานรั้วที่เททับหลัง 15 เซนนะครับ มันก็จะหนานะครับ แข็งแรงนะครับเดี๋ยวเกลี่ยดินมาชนถึงทับหลังเลยนะครับ เกลี่ยดินมาชนถึงประมาณทับหลังเลย มันก็จะทำให้สวยมากขึ้นนะครับ ไม่เห็นสเตย์นะครับ อันนี้คือลักษณะของหน้างานของวันนี้นะครับ นี่ออกมาจากตัวบ้านนะครับ ออกจากตัวบ้านปุ๊บหัวยาวไล่ไป เช็คระดับน้ำด้วยนะครับ ว่าไหลไม่ไหลนะครับ ก็โอเค วันนี้มาดูการแก้ปัญหาของท่อระบายอากาศของชักโครกประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ